Morning ค่ะ
เยลลี่ข้างล่างค่ะ
ซ่อนไว้ใต้หมอนเหรอคะ
ค่ะ
ไหน น้องจ๋า วันนี้วันแม่ ไหนน้องอวยพรให้คุณแม่สิคะ น้องมีอะไรจะอวยพรให้แม่ไหม ไหนดูซิ ดูซิว่าน้องจะอวยพรคุณแม่ว่าอะไรนะ
ขอให้คุณแม่มีดอกไม้เยอะๆนะคะ ขอให้น้องทำดอกไม้ให้คุณแม่สวยๆนะคะ น้องรักคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่ปังๆนะคะ น้องรักคุณแม่ที่สุดเลย
โอ้ยแม่ปังๆเลยเหรออ้าวน้องเดี๋ยวก่อนน้องทำดอกไม้ให้คุณแม่เหรอคะ
ใช่
จริงเหรอ น้องจะเซอร์ไพรส์เหรอคะ อ้าว
จะซื้อดอกไม้มาให้
เลยไม่เซอร์ไพรส์เลย
แล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วค่ะตอนที่มีเค้กอะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะลูก
แล้วน้องสั่งเค้กแม่แพรมาให้แต่โทรศัพท์น้องไม่มีดา หัวปีนะคะ
ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่บอกพี่ๆไว้แป๊บหนึ่งด้วยลูก หมอนที่น้องหนุนนะคะเขาเรียกว่าเป็นหมอนฮวงจุ้ย
อันนี้ป๊าป๊าหนุน
เอาอันนี้ป๊าป๊าหนุนโอเคน้องที่
นี่ป๊าป๊าหนุนแล้วก็น้องหนุนตรงนี้
โอเค